<laughs> หัวเราะที่หลังดังกว่าท่านผู้ชม <laughs> หัวเราะไม่ได้เจ็บคอ โอ้ยพ่นคอก่อนอืม นะเลขากฤษฎีกาครับ บอกว่า เมื่อรับหน้าที่เมื่อไหร่ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อนั้นแต่ให้มหาดไทยนี่สั่งการ นะชาญอิสระไม่ใช่ชาญนายกชาญ ก็คือนะครับ นายกชาญเนี่ยก็มีคดีเก่าค้างอยู่ คดีเก่าก็คือไอ้คดีโกงทุจริต ถุงยังชีพแล้วก็คดีโกงเครื่องออกกำลังกายสี่สิบห้าล้านบาท นะเพราะตอนที่สมัครเนี่ยมันสมัครได้นะเออมันสมัครได้นะครับเพราะว่าคดีมันยังไม่ตัดสิน แต่นะครับมันเป็นคดีสมัยที่ว่าดำรงตำแหน่ง อบอบจ นะ เออ แต่ว่าเมื่อถ้าเกิดว่าได้รับตำแหน่งปุ๊บก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเพราะศาลรับฟ้อง ฉะนั้นกกต.ก็ไม่ผิดกกต.ไม่ผิด นะแต่โดยสามัญสำนึกแล้วนะครับไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยนะฮะ โดนคดีรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีคดีติดตัวก็ไม่ควรจะลงสมัครตั้งแต่แรกหรือไม่ควรจะส่งชิงลงสมัครตั้งแต่แรก นะฮะ มันเสียเวลาพี่น้องประชาชน เสียเวลาชาวบงชาวบ้านที่จะไปเลือกตั้งก็รู้อยู่เอ๊ะมีคดีติดตัวถ้าลงชนะไปเดี๋ยวต้องโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เอ๊ะงั้นฉันไม่ลงดีกว่า นะฮะ เออ แต่ก็ดันทุลังลง แถมนะครับแถมไอ้ข้อมูลเหล่านี้ ไม่มีใครเปิดเผยก่อนที่จะ เลือกตั้งเลย แปลกนะท่านผู้ชม แปลกไหม ข้อมูลเหล่านี้โอ้โหปิดบังมาได้ยังไงวะ เออ สำนักข่าวอะไรก็ไม่มีการนำเสนอเลยว่าเอ้ยนายกชาญมีคดีติดตัวนะอะไรอย่างเงี้ยเออมาโป๊ะแตกตอนเลือกตั้งได้ นะ โอ้ ต่อไปกลายก็กลายเป็นว่าทักษิณบอกกูลงทุนไปตั้งเยอะ <laughs> ยังไม่ได้ถอนทุนเลย เวรกรรมเวรกรรม นะลงทุนไปตั้งเยอะเสียค่าอะไรนะเสียค่าป้ายนะฮะลงทุนหาเสียงลงทุนอะไรไปเยอะแยะไปหมดอุตส่าห์ให้น้องโอ๊กอาร์คอุตส่าห์ให้อุ้งอิงลงไปหาเสียงช่วย นะ ปรากฏว่านะครับตายน้ำตื้น นะ บิ๊กแจ๊สก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นตายอยู่นะ เออ บิ๊กแจ๊สก็เขาเรียกว่าอะไรส้มหล่น นะครับส้มหล่นใส่บิ๊กแจ๊สเลยบิ๊กแจ๊สบอกหวานหมู เออนะสะใจไอ้ช้อยจริงๆนะครับโอ้โหบิ๊กแจ๊สบอกว่าอยู่ๆก็ถวายพานมาให้เลยเว้ย งานนี้นะเออกินหมูกินหมูนะครับไม่น่าไปหาเสียงให้เสียเวลาเลยกู <laughs> นะเออไม่น่ากูไม่น่าไปแถลงผิดหวังเลยนะครับเออถ้าเป็นอย่างนี้นะกูไม่น่าแถลงให้ผิดหวังอย่างนี้กูไอ้นี่ดีกว่าใช่ไหม เออ นะฮะเนี่ยครับ เออ ก็แปลกเหมือนกันนะข้อมูลนี้มันไม่ไม่ไม่มีออกมาก่อนเลือกตั้งเลยแปลกเหมือนกัน นะ เออ ก็นั่นแหละนะครับ ทักษิณโอ้โหลงทุนเสียหายหลายบาท นะเสียหายหลายบาท เอออุตส่าห์หาเสียงอุตส่าห์เสียเงินเสียทอง ทำป้งทำป้ายเยอะแยะไปหมดต้องมาตายน้ำตื้น นะคนพวกนี้นะครับคดีทุจริตอ่ะนะโอ้ นะพวกเดียวกันเนี่ยนะ แหมทุจริตถุงยังชีพกี่ปีแล้วทำไมมันสืบสวนนานจังวะใช่ไหม มันตั้งสิบสี่สิบห้าปีแล้วนะทำไมมันสืบสวนกันนานนาน เอ๊ะ นะครับ แปลกนะท่านผู้ชมนะเออ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ